ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพาไปดูเรื่องของ ไอ ที กันบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีสองหนุ่มนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสองแง่สองมุมอ่ะเรื่องแรกก่อนไปแล้ว
เป็นเรื่องของ Apple อีกแล้วนะคะพอพูดถึง
อืม
ไอ ที แล้วเนี่ยแหมต้องมีชื่อของ Apple เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทุกทีเลย เพราะว่าสินค้าของ Apple เนี่ยเขาหลากหลายนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นายบอมจะพาไปดูหน่อยนะว่า Apple เนี่ย เขาจะมีสินค้าใหม่ออกมาเร็วๆนี้ไหมคุณเทพกิจเตรียมกระเป๋าตังค์ฉีกอีกครั้งหนึ่ง
เอาเหรอ โอ้โห
เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ให้ดี
ของเก่ายังใช้หนี้ไม่หมดเลยจะมาของใหม่แล้วเหรอ
ขนาดนั้นเลย นะคะ
อ่าส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะในท็อปจะพาไปดูอะไร
นายท็อป นายท็อปวันนี้จะพาไปดูแอปจีบสาว
จับจีบสาว
สนใจไหม
ก็ถามว่าสนใจก็อยากรู้อยากรู้อยากรู้เพื่อไปบอกต่อคนอื่น
แต่ว่าไม่ได้เอาไว้จีบสาวนะ
ไม่ใช่นะฮะก็
เอาไว้จีบหนุ่ม
<laughs> จีบหนุ่มนี่เอาไว้ให้คุณแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไปดูเลยกันนะคะ จากทั้งสองทั้งนายท็อปแล้วก็นายบอมค่ะ
เชิญครับ
ปีใหม่ก็ต้องเริ่มด้วยข่าวลือนะ ใครๆก็อยากเห็นอะไรใหม่ๆ ใครๆก็ประเมินอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆมีอะไรบ้าง โอ้โห มีบริษัทหนึ่งที่ทุกคนอยากรู้มากเลย Apple ครับเขาก็ประเมินกันว่าปี สองพันสิบสาม เนี่ย Apple จะมีอะไรมาใหม่บ้าง ก็เมื่อปีที่แล้วปล่อยเทถาดออกหมดเลย เทออกไปเยอะเลย เรียกว่าใหม่แทบทุกอย่างเลยทีเดียว แล้วปีนี้เขาจะมีอะไรมาให้อีก ผมบอกคุณได้อย่างแรก iPhone ตัวใหม่ครับ นี่ครับ iPhone ตัวใหม่ครับ ไม่ใช่ครับผมล้อเล่นอันนี้ iPhone รุ่นปัจจุบันนะ <laughs> เขาว่ากัน iPhone ห้า เอส หน้าตามันจะเหมือนเดิม ผมก็เอามาประมาณว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่มีใครรู้แต่ออกแน่นอนครับ iPhone ตัวใหม่ บางคนเขาบอกว่ามันจะออกเร็วมากเลยนะ เดือนมีนานี้ ส่วนตัวผมว่ามีนานี้ยังไม่น่าจะขายทันนะครับ ผลิตยังไม่ทันเลย ผมว่ามันน่าจะออกมาราวๆเดิมอะนะต้องรอหาเวลาผลิตนิดนึง แรงงานจีนเขาเร่งทำงานกันอยู่ สงครามสิทธิบัตรของ Microsoft ที่เราดูสู้กันไปกันมาดูข่าว คนนี้ฟ้องคนนั้น Microsoft ฟ้องคนนี้ โอ้เหนื่อยครับ จะฟ้องกันน้อยลง เพราะว่าเขาตกลงยอมนะ ทางผลประโยชน์จ่ายเงินกันละหลายบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็น เอช ที ซี Motorola Microsoft ก็เองนะ จับมือกันกับ Apple แล้วนะครับ ก็น่าจะเย็นลงนะ เรื่องตรงนี้มาดูต่อไปนะครับ หลังจากที่ Apple ตัดสินใจเตะสกอตต์ฟอร์ซอลครับ ออกจากบริษัทสกอตต์ฟอร์ซอลคือใครนะครับสกอตต์ฟอร์ซอลเนี่ยเขาดูแลในเรื่องของฝ่ายซอฟต์แวร์อยู่ซอฟต์แวร์ iOS นั่นเองนะเขาดูในเรื่องของดีไซน์ดูต่างๆนะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้สกอตต์ฟอร์ซอลเป็นคนดูแลนะใหญ่ที่สุดเลย แต่เนื่องจากมีปัญหาภายในดราม่าเรื่องเยอะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะ จริงๆ เราอยากรู้มากเลย ถ้ามีคลิปมีอะไรมา นี่ก็จะน่าสนใจมากเลยทีเดียว แต่ก็เป็นที่รู้กันว่า Apple เนี่ยเขาก็ปิดทุกอย่างไม่ให้ใครรู้นะเขาได้แต่เดากันเอานะ เอาเป็นว่าเขาก็ดันเชิญให้ออกไปละ ทีนี้เนี่ยใครจะมาดูแลแทนเรื่องดีไซน์ โอ้โห เขาเป็นคนใหญ่เลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเซอร์เซอร์จอห์นนี่ไอฟ์นั่นเองนะครับเซอร์จอห์นนี่ไอฟ์เนี่ยก็ดูแลในเรื่องของการดีไซน์ผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันโอ้ลึกซึ้งขนาดไหนนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่ Apple ออกมาเนี่ยจอห์นนี่จะต้องออกมาอธิบายว่าเนี่ยการสร้างนะครับมันลึกซึ้งมากนะครับมันสัมผัสถึงจุดเม็ดเล็ก ๆ ซึ่งจอห์นนี่ไอฟ์เนี่ยก็จะมาดูแลในส่วนของ software design ด้วย เขาก็ลือกันว่าเนี่ยดีไซน์ของ iOS และแอปพลิเคชันจะเปลี่ยนใหม่เลยเป็นแนวที่มันโอ้โหอนาคตอลังการมาก ผมฝันไปไกลมากเลย รอดูอย่างเดียวแล้วล่ะ ผมว่าเนี่ยเราจะได้เห็นกันเนี่ยนะครับนะ demo ซอฟต์แวร์ตัวใหม่เนี่ยนะช่วงกลางปีในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันสิบสาม นั่นเอง ไม่ใช่ ดับเบิลยู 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 เอฟ ที่เป็นมวยปล้ำนะคนละคนละงานกันนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นบริการในของ iTunes เมืองไทยก็ iTunes เปิดขายเพลงแล้วนะ โอ้ดีมากเลย ผมก็เสียตังค์ไปกับเยอะมากเลยกับ iTunes เนี่ยเทน้ำเทท่าเลย บิล credit card มาตกใจหงายหลังเลยโอ้ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจะพัฒนาต่อไปอีก เนื่องจากผู้ให้บริการอย่าง Spotify นะครับผู้ให้บริการฟังเพลงออนไลน์นะครับดังมากโดดเด่นดังมากเลยทีเดียว Apple อยู่เฉยไม่ได้ละ ก็วางแผนเขาว่าปีนี้ Apple อาจจะออกมา เรียกว่า Service iTunes ที่ให้ฟังออนไลน์ได้อ่ะเดี๋ยวเรามันต้องดูลุ้นกันนะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆล่ะครับปีนี้ Mac Pro ครับของ Pro เอ่อถ้าไม่ได้ Pro คงไม่ได้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวก็ลองลุ้นดูส่วนอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมาเยอะแน่นอนทั้งปี ก็ต้องรอดูกันนะ Apple ข่าว Apple ดังใครก็อยากดู ผมก็อยากพูด <laughs> ช่วงต่อไปนะครับไปดูว่าคุณวุฒินันท์นาหิมนะครับจะพาเราไปดูอะไรกันนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
<sighs> IT Refresh กับท็อปแอดวุฒินันท์เนี่ย ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้อะนะ มองเท่าไหร่แล้วก็อยากจะไปหาเบอร์เธอจังเลยอะแต่ว่าทำยังไงดีเนาะก็ต้องแห้วต่อไปแล้วกัน แย่จังเลยอะโอ้
ฟ้า แอปจีบสาว แอปที่ชายโสดทุกคนต้องโหลดเลยทีเดียว มันคือแอปลงบน iPhone และ Android ของคุณทำให้มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจีบคนที่คุณชอบได้และขอเบอร์ได้สำเร็จในทุกสถานการณ์
มหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ มาลองดูกันว่ามันทำได้ยังไง เริ่มกดเลยที่ขอเบอร์อย่างเทพปุ๊บ เตรียมยื่นไอเตรียมยื่น iPhone ให้เธอเลยนะ ลุยปั๊บ ยื่นให้ผู้หญิงคนนั้นดูเลย อยากรู้จักนะ เธอน่ารักมากเลย tap หนึ่งที ขอเบอร์ได้ไหมครับ
แล้วถ้าเขาไม่ให้ล่ะ
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีระบบรองรับการปฏิเสธ ถ้าได้ได้นี่ปุ่มใหญ่มากเลยนำสายตาด้วย ถ้าไม่ได้ปั๊บงั้นขอ WhatsApp แทนได้ไหมอะเราเนียนขอเบอร์นะ
WhatsApp
เราสัญญาว่าจะไม่โทรไปถ้าเธอยังไม่อนุญาต ถ้า WhatsApp ไม่ได้อีกขอ Facebook Line หรืออีเมลแทนได้ไหมอะ
โอเค เฟซบุ๊กก็ยังพอคุยกันได้นะ
สักช่องทางนึงอ่าโอเคเห็นเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันแบบเทพ จริงๆ เมื่อกี้ถ้าเกิดขอแล้วได้มันก็จะไปเมมเบอร์แล้วก็เมมเข้า contact เครื่องอัตโนมัติเลย
ครับ ได้เลยใช่ไหมเมมเบอร์เลยใช่ไหม
ถ้าเกิดอยู่ในที่ที่เงียบมากอย่างรถตู้ ขณะกำลังขออยู่ ถ้าเธอพูดอะไรแบบเสียงดัง ๆ ออกมาเนี่ย เช่น มีแฟนแล้วค่ะ ผมหน้าแหกแน่นอน
ว้า
เราจะ swipe ทันที เธอเธออย่าเสียงดังนะ เราอายกลับมานะนะ เราสามารถเซตได้ แปด ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันกู้ภัย ถ้าเธอยังไม่มีแฟนอ่ะลองให้โอกาสเราดูนะ คุยกันสักครั้งได้ไหมครับ ถ้าไม่พอใจเนี่ยจะไม่โทรไปรบกวนอีกเลย ประมาณนั้นครับ
ต่อไปแล้วสรุปว่าเขาได้
อาจจะได้ก็เมมเบอร์กันไป
ถ้าได้ได้นี่คือฟินเลยว่าอย่างนั้น
โอ้ฟิน
ผมขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมขอนะ
ศูนย์จุดเก้าเก้า
นะ
เถอะครับคุณต๊อบ
ขอโอเค ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ตกแล้วประมาณสามสิบกว่าบาทนั่นเองครับคุณผู้ชมอืมแต่ยังไงขอนะผมนิดนึงนะไม่ได้เหรอโอเคโอเคเอามา โอเคต้องเสียตังค์จริงๆแล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับ ไอที Refresh วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมขอยืมแอปนี้ไปจีบกับน้องๆคนนั้นก่อนละกันนะสวัสดีครับ
ศูนย์จุดเก้าเก้าครับ สวัสดีครับ
เป็นไง
อ่ะโหลดหรือยัง
เขากำลังโหลดอยู่
ดิฉันโหลดให้
เหรอ
เสียตังค์นะ
เสียตังค์
เสียตังค์สามสิบ สามสิบกว่าบาท
ไม่โหลด
ไม่ถึงหนึ่งเหรียญ
เมื่อกี้ให้เขาแหละดีแล้วในท็อปอ่ะ
เก้าสิบเก้า เอาไว้จีบสาว
ดีกว่าให้เขาไปทำตาหื่นใส่ผู้หญิงคนอื่นๆ
นะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปนะ แต่ดิฉันว่าแหมยังไม่ค่อยมีลูกเล่นดีเท่าไหร่นะถ้าอยู่ๆเอา
อืมอืม
iPad มามายื่นแล้วให้เรากดกดกดอะ
เอาเป็นไงถ้าสมมติให้ไหมมือมือถือ
ปัด iPad ตกเลย
โอ
โหอัน้นี้ออกแนวโหดใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะดูจู่โจมเกินไปหรือเปล่าประชิดตัวเลยใช่ไหมเอา iPad มาให้กดกดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ มันก็เป็นสีสันน่ะสีสัน
เอาคุณว่าได้ผลไหมคุณคุณว่าได้ผลไหมเอาจีบหญิง
มันก็อาจจะได้บ้างอย่างผมเนี้ยแค่เข้าไปขอเบอร์
นิดหน่อยใช่ไหม
ผู้หญิงก็ให้แล้ว
ให้เบอร์อะไรหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าให้ตำรวจมาจับอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
สงสัยออกแนวนั้น
อ่า
อ่า
อ่ะก็ลองดูนะคะ ก็ติดตามผลงานทั้งในท็อปแล้วก็ในบอมได้ทุกวันนะคะ ก็ทางชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ